เฉลยธรรมบัญญัติบทที่หนึ่ง ข้อ สิบเก้าถึงสี่สิบหก เราได้ออกไปจากโฮเรบ เดินทะลุถิ่นทุรกันดารใหญ่ อันเป็นที่น่ากลัวตามที่ท่านทั้งหลายได้เห็นนั้น เดินไปตามแดนเทือกเขาของคนอาโมไรต์ ดังที่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราได้ตรัสสั่งเราไว้ และเรามาถึงคาเดชบาเนีย และข้าพเจ้าได้กล่าวแก่ท่านทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลายมาถึงแดนเทือกเขาของคนอาโมไรต์แล้ว เป็นที่ซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราประทานแก่เราทั้งหลาย ดูเถิดพระเยโฮวาห์พระเจ้าของพวกท่าน ได้ทรงตั้งแผ่นดินนั้นไว้ตรงหน้าท่านแล้ว จงขึ้นไปยึดแผ่นดินนั้นดังที่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของบรรพบุรุษของพวกท่านได้ตรัสสั่งไว้ อย่ากลัวหรืออย่าตกใจไปเลย แล้วท่านทั้งหลายทุกคนได้เข้ามาหาข้าพเจ้าพูดว่า ให้เราทั้งหลายใช้คนไปก่อนเรา และสอดแนมดูแผ่นดินนั้นแทนเรา นำข่าวเรื่องทางที่เราจะต้องขึ้นไป และเรื่องหัวเมืองที่เราจะไปนั้นมาให้เรา เรื่องนั้นข้าพเจ้าเห็นดีด้วย ข้าพเจ้าจึงได้เลือกสิบสองคน มาจากท่านทั้งหลายเผ่าละคน แล้วคนเหล่านั้นได้หันขึ้นไปแดนเทือกเขา มาถึงห้วยชื่อเอชโค และสอดแนมดูที่นั่น เขาทั้งหลายได้เก็บผลไม้เมืองนั้นติดมือมาให้เราทั้งหลาย และนำข่าวมาให้เราว่าที่ซึ่งพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราประทานแก่เรานั้น เป็นแผ่นดินที่ดี แต่ท่านทั้งหลายก็ไม่ยอมขึ้นไป กลับขัดขืนพระบัญชาของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลาย และท่านทั้งหลายได้บ่นอยู่ในเต็นท์ของตน และว่าเพราะพระเจ้าทรงชังพวกเรา พระองค์จึงทรงนำ พระองค์จึงทรงพาเราทั้งหลายออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ จะได้มอบเราไว้ในมือคนอโมไรต์เพื่อจะทำลายเราเสีย เราทั้งหลายจะขึ้นไปที่ไหนเล่า พวกพี่น้องของเราได้ทำอก ใจของเราให้ฝ่อท้อถอยไปโดยที่ว่า คนเหล่านั้นใหญ่กว่าและสูงกว่าพวกเราอีก เมืองเหล่านั้นก็ใหญ่มีกำแพงสูงเทียมฟ้า และยิ่งกว่านั้น เราได้เห็นพวกคนอานาคอยู่ที่นั่นด้วย แล้วข้าพเจ้าจึงได้พูดกับท่านทั้งหลายว่า อย่าครั่นคร้ามหรือกลัวเขาเลย พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านผู้ทรงนำหน้าท่านทั้งหลาย พระองค์จะทรงต่อสู้เพื่อท่านทั้งหลาย ดังที่พระองค์ได้ทรงกระทำให้แก่ท่านทั้งหลายในอียิปต์ ต่อหน้าต่อตาท่านทั้งหลาย และในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งในที่นั้นพวกท่านได้เห็นพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงอุ้มชูพวกท่าน ดังพ่ออุ้มลูกของตนตลอดทางที่ท่านได้ไปนั้น จนท่านทั้งหลายได้มาถึงที่นี่ แต่อย่างไรก็ตาม ท่านทั้งหลายไม่ได้เชื่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลาย ผู้ได้ทรงนำทางทางข้างหน้าท่าน เพื่อจะหาที่ให้ท่านทั้งหลายตั้งเต็นท์ของท่าน เป็นไฟในกลางคืน เพื่อโปรดให้ท่านทั้งหลายเห็นทางที่ควรจะไป และเป็นเมฆในกลางวัน พระเจ้าได้ทรงสดับเสียงคำพูดของท่านทั้งหลายจึงทรงกริ้วและสาบานว่า แท้จริงจะไม่มีผู้ใดในชาติพันธุ์ที่ชั่วนี้สักคนเดียว ที่จะได้เห็นแผ่นดินดีนั้น ที่เราได้สัญญาว่าจะให้แก่ บรรพบุรุษของเจ้าทั้งหลาย เว้นแต่คาเลบบุตรเยฟุนเน เขาจะเห็นเมืองนั้น และเราจะให้แผ่นดินที่เขาได้เหยียบนั้นแก่เขาและ แก่ลูกหลาน เพราะเขาได้ตามพระเจ้าอย่างสุดใจ เพราะเหตุท่านทั้งหลายพระเจ้าก็ทรงพิโรธเราด้วยตรัสว่าเจ้าจะไม่ได้เข้าไปในที่นั้นด้วยเหมือนกัน เยชูวาบุตรโยชูวาบุตรนูนผู้ยืนอยู่ตรงหน้าเจ้าจะได้เข้าไป จงสนับสนุนเขา เพราะเขาจะพาคนอิสราเอลไปถือกรรมสิทธิ์ พื้นดินนั้น ยิ่งกว่านั้น เด็กเล็กของเจ้าทั้งหลายที่เจ้าทั้งหลาย ว่าจะตกเป็นเหยื่อ และเด็กของเจ้าที่ในวันนี้ยังไม่รู้จักผิดและชอบ จะได้เข้าไปที่นั่น เราจะให้แผ่นดินนั้นแก่เขา และเขาจะถือกรรมสิทธิ์อยู่ที่นั่น แต่ฝ่ายเจ้าทั้งหลายจงกลับเดินเข้าถิ่นทุรกันดารตามทางที่ไปสู่ทะเลแดงเถิด ครั้งนั้นเจ้าทั้งหลายได้ตอบข้าพเจ้าว่า เราทั้งหลายได้กระทำบาปต่อพระเจ้าแล้ว เราทั้งหลายจะขึ้นไปสู้รบตามพระดำรัสที่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราทั้งหลายได้ตรัสสั่งนั้น และท่านทั้งหลายได้คาดอาวุธเตรียมตัวไว้ทุกคน คิดว่าที่จะขึ้นไปยังแดนเทือกเขานั้นเป็นเรื่องง่าย พระเจ้าตรัสสั่งข้าพเจ้าว่าจงกล่าวแก่คนทั้งหลายนั้นว่าอย่าขึ้นไปสู้รบเลย เกรงว่าเจ้าทั้งหลายจะแพ้ศัตรูเพราะเราไม่ได้อยู่ท่ามกลางเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าจึงได้กล่าวแก่ท่านดังนั้น และท่านทั้งหลายไม่เชื่อฟัง แต่ได้ขัดขืนพระบัญชาของพระเจ้า มีใจองอาจและได้ขึ้นไปในที่แดนเขาเทือกเขานั้น และคนอัมโมไรที่อยู่ที่แดนเทือกเขานั้นได้ออกมาต่อสู้ และไล่ตีท่านทั้งหลายดุจ ฝูงผึ้งไล่และได้ฆ่าท่านทั้งหลายในตำบลเสอีจนถึงโฮมา และท่านทั้งหลายกลับมาร้องไห้ต่อพระเจ้า แต่พระเจ้าไม่ได้ทรงฟังเสียงร้อง หรือเงี่ยพระโสตฟังท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจึงพักอยู่ที่คาเดชหลายวัน ตามวันที่ท่านทั้งหลายได้อยู่นั้น โอเคนะครับก็ อย่างที่พี่น้องก็เข้าใจกันนะครับว่านะก็เป็นเหตุการณ์ที่มีการทบทวนกันนะ เป็นการที่โมเสสก็ทบทวนกับ อิสราเอลนะก่อนที่พวกเขาจะได้เข้า สู่แผ่นดินพันธสัญญานะครับ ก็มีการมาทบทวนมีการมาพูดกันว่า เอ๊ะ ในอดีตมี ข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับเพื่อที่จะเป็นบทเรียนให้กับ คนรุ่นนี้นะที่จะไม่ทำความ ผิดพลาดเหมือนคนรุ่นก่อนอีกนะครับเราก็เห็นว่า เนี่ยเป็นบทเรียนให้เราเห็นว่าการมานั่งย้อนมานั่งทบทวนอดีตเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีและมันก็เป็นบทเรียนที่สำคัญนะเป็นสิ่งที่เราก็ไม่ควร ข้ามไปนะครับนะไม่ใช่บอกว่าอดีตผ่านไปแล้วก็คืออดีตนะแต่เราสามารถเรียนรู้จากอดีตได้ แล้วก็บทเรียน อ ของคนที่เคยทำผิดพลาดมาก่อนหรือทำดีมาก่อน ก็สามารถเป็นสิ่งที่ จะมาสอนแล้วก็จะมาเตือนใจคนที่อาจจะยังไม่เคยมีประสบการณ์แต่เพื่อที่เขาจะรู้และเขาก็จะได้ไม่ต้องผิดพลาดเหมือนคนรุ่นก่อนๆอีกนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เหมือนคนเป็นพ่อเป็นแม่เหมือนคนเป็นพี่เลี้ยงนะ เรา แน่นอนทีเดียวต้องเชื่อว่า เวลาพระเจ้า ให้น้องเลี้ยงให้อะไรมาเนี่ย มันก็จะมี พระเจ้าก็จะเลือกคนที่เราสามารถ มีมีปัญหาหรือมีเรื่องราวที่เหมือนเหมือนกับเรามีลักษณะบางอย่างที่เหมือนกับเราที่เราสามารถสอนหรือหนุนใจหรือแบ่งปันอะไรกับเขาได้นะครับเราเห็นว่า ถ้าเป็นมุมที่เขาเป็นปัญหาที่เหมือนเหมือนกันเนี่ยเราเคยมีประสบการณ์เราเคยผ่านมาแล้วเราก็สามารถหนุนจิตชูใจหรือว่าให้แนวทางในการแก้ปัญหากับเขาได้เพราะเราเคยผ่านมันมาก่อนเพราะเราเคยมีประสบการณ์แล้วเรารู้ว่าพระเจ้าให้หลักการอะไรยังไงในเรื่องนั้นๆนะที่เราจะแก้ไขหรือว่าที่เราจะเข้าใจเขาจริงๆนะครับหรือว่า ถ้าเขาอาจจะไม่มีประสบการณ์นั้นมาก่อนมีเรื่องนั้นมาก่อนนะแต่เรารู้นะว่าเราเคยผ่านมาเราเคยทำความผิดพลาดเรื่องนี้มานะเราก็สามารถนำ มาหนุนใจนำมาสอนนำมาเตือนใจเพื่อที่เขาจะไม่ทำผิดพลาด ได้นะครับแล้วก็เป็น เป็นให้เราเห็นภาพว่าบางครั้งเนี่ยการที่พูดเรื่องของคนอื่นเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่เป็นเชิงที่ว่า เป็นการนินทาเสมอไปนะไม่ใช่ว่าเราเราจะพูดเรื่องของคนอื่นไม่ได้นะถ้าเป็นการยกใน ในทำนองเพื่อที่เป็นบทเรียนนะเพื่อที่เราจะมาสอนแล้วก็มาเตือนใจกันเพื่อที่เราจะไม่ทำผิดพลาดในเรื่องราวในแบบนั้นๆนะครับนะก็ในเวลานี้ก็อย่างที่เราได้อ่านโมเสสก็พูดนะเล่ายาวมาตั้งแต่อดีตเลยนะเพื่อที่เป็นการเตือนใจเพื่อที่เป็นการบอกเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีตบ้างนะครับนะในประเด็นของคนสอดแนมนะเราก็เห็นว่า น่าสนใจเหมือนกันอย่างที่ พี่น้องได้แบ่งปันกันมานะ ว่าตอนเราอ่านก่อนหน้านี้คือในกันดารวิถีในอะไรเนี่ยมีการในอพยพเนี่ยมีการพูดถึงการส่งคนไปสอดแนมแต่ว่า ในนั้นไม่ได้มีรายละเอียดที่บอกเอาไว้นะว่าการนี้มาจากการที่คนอิสราเอลมาเสนอกับโมเสสแล้วโมเสสเห็นด้วยนะมาเพิ่งมาอ่านในเฉลยธรรมบัญญัติที่เราเพิ่งจะทราบรายละเอียดว่าอ๋อ อันนี้ไม่ใช่พระเจ้าสั่งเขานะนะแต่ว่าเขาคิดกันเองนะแล้วก็โมเสสก็เออเห็นด้วยนะ ก็เหมือนที่ทำให้เราเห็นนั่นแหละว่า เนี่ยบางทีหลายต่อหลายครั้ง เราทำอะไรกันเองเนี่ยเหมือนเหมือนจะดีนะเออนะก็ก็ดูเป็นความคิดที่ดี แต่บางครั้งเนี่ยมันกลับให้ผลที่ไม่ดีได้นะ มันให้ผลที่ไม่ดีไม่ใช่เพราะอะไรเลยเพราะว่า ในความเป็นมนุษย์ละเรา มาเรามีท่าทีในการที่จะมองในในแง่ในแง่ร้ายในสิ่งที่ไม่ดีนะเหมือนที่บอกแหละว่าเนี่ยเขาไปเขาก็เห็นทั้งส่วนดีข้อดีของแผ่นดินแล้วก็เห็นทั้งส่วนที่อาจจะทำให้ ใจฝ่อไปมองเป็นข้อเสียมองเป็นแง่ลบนะครับ เป็นธรรมชาติของมนุษย์ส่วนมากอะที่จะไป โฟกัสที่จะไปมองในในแง่ลบเสียมากกว่านะครับก็เพราะฉะนั้นเองเนี่ย เราก็เห็นว่า ในการที่บางครั้งเราคิดว่าอันเนี้ยดีเราตั้งใจจะทำเนี่ยแต่ผลมันอาจจะออกมาไม่ดีก็ได้นะ ก็อาจจะกลับมาที่เป็นเรื่องที่ว่า นกก็เลยได้ข้อคิดว่าเนี่ยมันเป็นเรื่อง สำคัญนะที่เราจะปรึกษาที่เราจะถามพระเจ้าทุกครั้งนะทุกเรื่องทุกราวจริงๆว่า อันเนี้ย เราควรทำไหม อันเนี้ยเราควรไปไหมนะครับเพราะบางอย่างเนี่ยดูเหมือนว่าจะดีนะแต่ แต่มันอาจจะส่งผลเสียกับเราก็ได้นะครับแต่พระเจ้าทรงทราบ นะครับว่า อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตถ้าเราไปแล้วนะแล้วเราจะเป็นยังไงหรือเราจะไปรับอะไรที่ไม่ดีมาหรือเปล่านะครับพระองค์ก็จะได้ ก็จะได้สอนจะได้ห้ามเราหรือถ้าหรือพระองค์อาจจะ สอนเราก่อนที่เราจะไปเพื่อเราจะมีความเข้าใจหรือมีความเชื่อหรือมีประสบการณ์มีความเข้าใจบางสิ่งบางอย่างที่มากขึ้นเพื่อที่เราจะไปเผชิญหรือไป ในที่เหล่านั้นแล้วเราก็จะสามารถได้ในสิ่งที่ดีกลับมานะครับนะนั่นก็เป็น อีกมุมหนึ่งนะไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยก็อันเนี้ยดีเพราะฉะนั้นในเมื่อดีเนี่ยเราก็เราก็ทำเลยนะไม่จำเป็นต้องถามพระเจ้านะฮะอันนี้ก็ได้ในลักษณะนั้นนะครับแล้วก็ อีกข้อหนึ่งที่ได้นะครับในการที่พระเจ้านำอิสราเอลนกชอบคำนี้ที่บอกว่า <coughs> พระเจ้า ซึ่งที่ซึ่ง ในซึ่งในที่นั้นพวกท่านได้เห็นพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงอุ้มชูพวกท่านดังพ่ออุ้มลูกของตน ตลอด ทางที่ท่านได้ไปนั้นจนท่านทั้งหลายได้มาถึงที่นี่ <coughs> เราต้องเห็นภาพก่อนว่า ในสมัยนั้นในยุคนั้นเนี่ย คือ อิสราเอลยังเขายังไม่ได้เขายังไม่ได้รับภาพของการที่ตัวเขากับพระเจ้าเป็นเหมือนกับพ่อกับลูกนะอืมเขายังคิดว่าเขาเป็นลูกหลานของอับราฮัมนะ สิ่งที่เขาความสัมพันธ์ของเขากับพระเจ้าเนี่ย เป็นแค่ชนชาติของพระเจ้านะเป็นชนชาติที่พระเจ้าเลือก แค่นั้นเองนะเป็นลูกหลานในพันธสัญญานะที่มาจากอับราฮัมหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ แต่แต่มันยังไม่มีภาพยังไม่มีการสำแดงของพระเจ้า กับเขาที่บอกว่าเขาคือลูกของพระองค์นะอย่างที่เราทราบว่าสิทธิในการที่เราได้เป็นลูกเนี่ยที่จะมีการกล่าวถึงชัดเจนก็คือใน ในพันธสัญญาใหม่นะครับที่พระเยซูมาแล้วพระองค์มากระทำนะครับที่พระเจ้า ก็สำแดงว่านี่เราได้สิทธิพิเศษนะเราได้เข้าส่วนในการเป็นลูกของความสว่างในการเป็นลูกของพระเจ้านะแต่เราเห็นว่า จริงๆแล้วพระเจ้าก็เป็นเหมือนเดิมอะในอดีตในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคต ทำให้เราเห็นว่า คือแม้พระองค์ยังไม่ได้สำแดงกับเขานะว่าพระเจ้าเนี่ย จะมีบทบาทจะเป็นพ่อกับเขาทีของเขาเนี่ยแต่พระเจ้าก็ดูแลเขาเหมือนกับพ่อดูแลลูกนะโดยการที่พระคัมภีร์ก็บอกว่า พระองค์ก็นำเขาเหมือนกับพ่อที่อุ้มชูลูกตลอดทางนะ เรานึกภาพเลยนะเวลา ลูกเราเล็กเนี่ยแล้วเรา ไปไหนเนี่ยมันไม่ต้องลำบากอะไรหรอกมันไกลสักหน่อยเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ ก็อุ้มลูกนะก็ไม่ได้ปล่อยให้ลูกเล็กที่แบบยังไม่มีกำลังวังชามากเดิน เดินไปเองนะเดินไกลๆเดินไปเถอะนะ แต่เป็นภาพของความห่วงใยเป็นภาพของความรักนะ ที่อุ้มชูที่คอยดูแลนะ มีเราเห็นภาพแบบนั้นว่าอิสราเอลเดินทาง แม้พระเจ้าจะนำเขาไปในทางที่ยากลำบาก แม้พระองค์จะนำเขาไปในถิ่นทุรกันดารให้เจอกับปัญหามากมาย แต่ทุกครั้งเนี่ยที่มีปัญหาพระองค์ก็ช่วยเหลือเขา เป็นภาพของการที่เป็นเหมือนพ่อที่อุ้มชูลูกนะ ตลอดทางไม่ได้มีละทิ้งไปไม่ได้มีการละสายตาไปเลยนะ ก็ให้เห็นภาพว่านี่แหละคือความรักของพระเจ้า แล้วอย่างที่บอกว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าเหมือนเดิมในอดีต พระองค์เป็นอย่างไรปัจจุบันและอนาคตข้างหน้า เราก็สามารถไว้วางใจได้ว่าพระองค์จะเป็นอย่างนั้นนะถ้าวันนี้ตั้งแต่สมัยที่พระองค์ยังไม่ได้พูดกับอิสราเอลว่าเขาคือลูกเขาของพระองค์เป็นแค่ประชากรของพระองค์ พระองค์ยังปฏิบัติกับเขาแบบไหนแบบพ่อปฏิบัติต่อลูก วันนี้ในทางความเชื่อที่พระองค์บอกกับเราว่าพระองค์ได้ทำพันธสัญญาและเราได้สิทธิ์เราได้เป็นลูกของพระองค์ เพราะฉะนั้นอยากให้เรามั่นใจเลยว่าวันนี้ถ้าพระองค์บอกว่าเราเป็นลูก พระองค์ก็จะเป็นพ่อที่ทำหน้าที่พ่ออย่างดีนะ พระองค์ไม่ใช่มนุษย์คนบาปนะ ในมนุษย์คนบาปเราเห็นน่ะ มันมีพ่อแม่ที่ดูแลลูกอย่างดี มันมีพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกแบบไม่ได้สนใจ ไม่ได้ให้ความรักทิ้งๆขว้างๆ เพราะว่าความบาป แต่พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ดี เป็นพระเจ้าที่ปราศจากความบาป เป็นพระเจ้าที่เป็นความรัก เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงมั่นใจได้เลยว่า พระองค์เป็นพระเจ้าเป็นพ่อที่จะดูแลลูกของพระองค์อย่างดี พระองค์ดูแลอิสราเอลเหมือนกับพ่อที่อุ้มลูกตลอดทาง พระองค์จะดูแลเราอย่างดีแบบนั้นนะ แต่แน่นอน แน่นอนนะครับว่าเราพระเจ้าอาจจะปฏิบัติกับเราแต่ละคนแตกต่างกันนะ ขึ้นอยู่กับการเติบโตด้วย เหมือนพ่อแม่นะ ถ้าลูกเราโตแล้วเราจะไปอุ้มตลอดไหมก็ไม่ใช่นะ เมื่อลูกโตแล้วเราก็ฝึกฝนเราก็ให้ลูกเดินเองนะ นอกจากพอลูกโตแบบว่าสมมุติว่าถ้าวัยสักหกเจ็ดขวบเงี้ย เราก็หลักๆเราก็ให้เขาเดินเองจนเขาเมื่อยหรือทางมันไกลมาก เขาเดินไม่ไหวเราอาจจะช่วยอุ้ม แต่พอเขาโตขึ้น สิบสอง สิบสาม นะ เราจะไปอุ้มเขามันก็ไม่ใช่นะ เหมือนกันนะ พอเราโตเป็นผู้ใหญ่นะ เราก็สามารถเห็นได้ว่าพระเจ้าอาจจะปฏิบัติกับเราแตกต่างกัน แต่ไม่ได้แปลว่าพระเจ้าเลิกที่จะรักเราหรือว่าไม่ได้รักเราไม่ได้ดูแลเรานะ เราอาจจะเห็นพระเจ้าปฏิบัติกับผู้เชื่อที่เชื่อมานานแล้วกับผู้เชื่อใหม่แตกต่างกันนะ ก็ไม่ได้แปลว่าพระเจ้า รักผู้เชื่อใหม่มากกว่าผู้เชื่อที่เชื่อนานแล้วนะไม่ได้แปลว่าพระเจ้า หลงลืมนะหรือพระเจ้าไม่สนใจ เราแล้วที่เราเชื่อมานานหลายปีแต่ไปเห่อลูกคนใหม่ ก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่โดยทางความรักเนี่ยพระเจ้ารู้ว่า พระองค์จะปฏิบัติกับลูกๆของพระองค์แต่ละคนแตกต่างกันยังไงให้เหมาะสมตามวัยตามวุฒิภาวะตามความเข้าใจ นะครับเพราะฉะนั้นอย่ากลับมาว่า ย้ำให้เรามั่น <coughs> มั่นใจวางใจในความรักของพระเจ้านะครับ นะพระองค์พร้อมที่จะช่วยเหลือเราเสมอเหมือนคนเป็นพ่อเป็นแม่เรานึกภาพเราเห็นภาพนะ นะต่อให้ลูกโตไปแล้วทำงานมีครอบครัวแล้ว ถึงวันที่ลูกมีปัญหามาหาพ่อแม่พ่อแม่ทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยเหลือลูกนะไม่ใช่บอกโอ๊ยลูกโตแล้วลูกมีชีวิตของลูกแล้วก็ทางใครทางมันพ่อคงไม่ช่วยลูกหรอกนะครับนะให้เรามั่นใจวันนี้ว่า พระเจ้าดูแลและรักเราแบบลูกและพระองค์ก็จะพร้อมที่จะช่วยเหลือเราทุกคนเสมอนะครับในการเดินทางนะครับของชีวิตของเรา นะมันมีเรื่องของการเชื่อฟังไม่เชื่อฟังอีกนะที่เราอ่านกันไปแต่ว่า อ่ะเอานิดนึงสั้นๆแล้วกันนะในเรื่องของความเชื่อฟังเราก็เห็นว่า เราเคยได้ยินไหมว่าความเชื่อฟังก็คือการที่ ตอบสนอง ทันทีด้วยคือการทำในเวลาที่ถูกต้องนะ ถ้าเราทำแบบผิดเวลามันก็คือการไม่เชื่อฟังนะ แม่บอกว่าให้เรา ทำอันนี้นะในเรื่องต่างๆมันจะมีเวลาจำกัดนะครับบางเรื่องบางครั้งมันเลยเวลาที่มันเหมาะสมไปแล้ว มันก็ไม่ใช่แล้วเหมือนอิสราเอลเนี่ยพระเจ้าบอกให้ ไป ขึ้นภูเขาไปตีเมืองไปสู้รบกับชาวอโมไรนะครับในเวลานั้นไม่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าแต่พอพระเจ้าบอกไม่ต้องไปแล้วนะกลับบอกว่าเราจะไปนะเราเห็นภาพนะว่าการพระคำของพระเจ้าเนี่ย เราจะนำมาใช้เราก็ต้องใช้ให้ถูกบริบท เราก็ต้องใช้ให้ถูกกับกาลเทศะ ใช้ให้ถูกกับเวลาด้วยนะครับไม่ใช่พระคำข้อไหนข้อหนึ่งหยิบมาจากพระคัมภีร์แล้วเราก็จะมาใช้ แบบผิดบริบทแบบผิดกาละผิดเวลานะครับนะนั่นก็เป็น สั้นๆที่อยากจะเพิ่มเข้ามาในในในเรื่องของการเรื่องของเวลาเรื่องของกาละนะครับ